ส่วนของด้านหลังนะครับเพราะนั้นอุ้ย ต้องตื่นแล้วแหละนะมันถึงเวลาทำงานเราก็ต้องทำงานนะครับนี่แล้วเวลางานของเราคืออะไรงานของเราคือนำเสนอสิ่งสวยๆงามๆให้แก่ลูกค้านะครับขายจ๋าไปนะ เข้าเรื่องเลยก็แล้วกันเราอยู่นั่งอยู่บน Toyota Vellfire นะครับลูกค้านะบอกเลยว่าตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับและสีได้เป็นสีตลาดสีดำนะครับผมนะเงางามสวยกิ๊บแล้วคือเลยบอกว่าประวัติดีมากแล้วก็มาอยู่แค่120,000เองนะครับผมนะการรถปี 2017 รถ 8 ปีแต่มาแค่120,000ได้ยินไม่ผิดครับลูกค้ารถ 8 ปีมา120,000ใช้งานมาน้อยมากครับผมและที่สำคัญประวัติดีเช็คศูนย์ได้ทุกอย่างครับผมเข้าศูนย์ตลอดคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มในขณะที่เราทำงานอยู่นั้นมันก็ต้องมีช่วงเวลา relax บ้างเช่นวิ่งหนีไปไหนวะ มึงรู้เลยแอบฟังใช่ไหมเนี่ยนิดนึงนิดนึงวิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งไปไหน
ครับ relax กันไปแล้วเรามาทำงานกันต่อช่วงล่างดีนะมันนุ่มดีอ่ะขับ feel ดีอ่ะเข้าตัวรถกันเลยดีกว่านะครับผมนะคันนี้ก็เป็น Toyota Vellfire ปี 17 ครับผมมันตัว ZG Edition นะหน้าตาทรงสปอร์ตแล้วไมล์แท้แค่120,000รถประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะครับผมไมล์แท้ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับผมนะนี่ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมี cruise control จะเป็นก้านอยู่ฝั่งขวามือฝั่งนี้เนาะย้ำว่าไมล์แท้จริงๆนะเดี๋ยวจะหาว่าโม้รถกี่ปีนะ8 ปีไมล์120,000เฉลี่ยปี10,000กว่าๆไม่ใช้น้อยกว่าอีโคคาร์บางคันอีกนะครับนะและจอเป็นจอเดิมครับผมนะจากศูนย์ Toyota touch screen ได้ครับลูกค้าคันนี้มีกล้องมองหลังชัดเจนนะครับนี่เป็นงานแทบจะเป็น Full LED แล้วนะไปเรื่อยไปเรื่อยนะแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วก็มีตัวกรองฝุ่นนาโนอันนี้ดีมากสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้เวลานั่งในรถเนี่ยฝุ่นมันจะตกลงพื้นมันทำให้ฝุ่นไม่ฟุ้งมันทำให้เราหายใจเข้าได้สะดวกขึ้นโอเคส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับผมนะส่วนคอนโซลกลางเนี่ยบอกเลยว่าเรียบหรูมากจะเป็น wood gloss ครับผมแต่ตัดด้วยโครเมียมนะวัสดุแต่ละอย่างที่ใช้มันเป็นแบบดีอ่ะวัสดุก็ใช้มันดีมากแล้วครับผมนะมีโหมดให้ปรับด้วยครับผมนะมีtraction control มี Eco Pro ไอ Eco Mode โทษทีครับคือเป็นโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มีโหมด auto start stop บางคนไม่ใช้กดปิดได้นะเผื่อบางครั้งบางคนไม่ชินแบบว่าจอติดไฟแดงปุ๊บอ่ะรถกูดับแล้วมันเป็นโหมดประหยัดพลังงานในกรณีที่ เขาเรียกว่าไงวะติดไฟแดงนานๆอันนี้มันใช้ก็โอเคอยู่แต่ในเมืองเราก็มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะใช่ไหมใครไม่ชอบก็ปิดได้นะครับผมนะแล้วก็มีเบรกโฮส่วนตัวนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมนะคอนโซลกลางก็วางแก้วน้ำได้2ใบครับผมนะแล้วก็วัสดุแต่ละอย่างที่ใช้ก็อย่างที่บอกพรีเมียมนะสวยๆเลยนะครับผมนะก็อย่างที่บอกอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าได้นั่งนะครับเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้มองไม่เห็นอ่ะผมคันนี้นะครับผมนะช่องเก็บของก็ลึกอยู่นะแล้วก็มีรีโมทให้2ตัว2ตัวปรับจูนอะไรก็คือปรับนี่เป็นตัวของรีโมทจอทีวีด้านหลังแล้วก็ปรับไฟ ambient light นะด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาอธิบายทีละจุดคันนี้ข้างในก็มีช่อง power outlet 1รูนะครับผมจุของได้เยอะมากใช้คำว่าโคตรเยอะนะครับผมในส่วนของเบาะคู่หน้าครับผมนะก็เป็นเบาะ bucket seat นะครับนะตรงกลางก็เป็นรูดอทระบายความร้อนเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะนี่หรือว่าถ้าคนขับข้างหน้าเราหลับนี่ navigator หลับประจำแหละทั้งไอ้พวกเมียบอกทางอ่ะนะนี่นะปรับได้นะเผื่อเขาหลับฝั่งคนขับก็ปรับได้เหมือนกันครับผมนะแต่ advance ก็หน่อยคือตรงแม่งสามารถ memory ได้ทั้งหมด3จุดนี่ตรงแผงประตูครับผมนะเซตได้ทั้งหมด3จุดนะครับผมเนาะโอเคข้างหน้าก็ประมาณนี้โดยรวมกิ๊บๆนะบอกเลยว่าสภาพเอี่ยมเลยแล้วกระจกมองหลังนี่ได้เป็นออโต้ด้วยครับผมข้างหน้าเป็นหลังคากระดกนะครับผมนะเป็นระบบ manual เป็นหลังคาคือมันเปิดแค่เป็นหลังคาแก้วอะนึกออกใช่ไหมเปิดเพื่อระบายกระบายกลิ่นระบายความร้อนก็ว่ากันไปนะแต่ข้างหลังอาจจะเป็นหลังคาซันรูฟเดี๋ยวค่อยพาไปดูไปลองนั่งเบาะหลังกันบ้างดีกว่ามันนั่งสบายเหมือนข้างหน้าหรือเปล่านะจ๊ะ มาต่อในส่วนของด้านหลังนะครับเพราะนั้นอุ้ยชัวร์ชัวร์เลย มีคนมานอนใช่นี่เอาขึ้นมานอนพร้อมเลยนะครับใครว่าหลักฐานคาตา ถ้าเป็นตอนคือมันจะเห็นชัดมากเลยนะไอไฟ ambient light รอบคันเนี่ยมันสามารถปรับโทนสีได้ด้วยนะ หรือว่าจะกดเป็น auto run ก็ได้ครับผมนะ เดินทางไกลก็สบายใจครับผมมีจอให้เรียบร้อยนะครับผมนะแถมแอร์เย็นเพลงเพราะปรับแรงลมได้ปกติปรับองศาด้วยครับผมนะนี่เป็นไงแล้วก็เปิดซันรูฟได้แต่ไม่เปิดแล้วก็นะแดดมันร้อนอะแอร์รอบทิศทางครับผมนะส่วนเบาะคู่หน้าเนี่ยเบาะสไลด์เป็น manual แต่เป็นเบาะไฟฟ้าปรับขึ้นลงเอนนอนได้สะดวกสบาย แล้วตรงนี้ก็มีที่พักวางแก้วน้ำได้หนึ่งใบตัวนี้ก็วางได้วางของได้ครับผมนะวัสดุแต่อย่างที่เขาใช้ก็ดีเลยนะครับผมนะพับลงไปได้แล้วก็เป็นทางเดินไปด้านหลัง เป็นรถ7ที่นั่งครับลูกค้านะใช้ในครอบครัวสภาพแม่งดีมากเลยบางคันผมเจอนะ ขึ้นมาภายในแม่งดูสะอาดเว้ยแม่งดูกริบจริงเพราะว่าบางทีเรามี clean มีเช็ดบ้างอ่ะพวกเขาพูดตรงๆแต่เรื่องกลิ่นมันหลอกกันไม่ได้นะครับผมแต่คันนี้กลิ่นดีมากมั่นใจเลยว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลจริงๆเขาไม่ใช่ว่าสักแต่จะใช้นะไอ้พวกนั้นพวกไม่รักรถนะครับแต่ก็ยังว่านะใช้อะไรมันก็ต้องถนอมโอเคไม่ต่อบ่นเยอะแล้ว ข้างหลังฝาท้ายต้องขอแจ้งก่อนเวลาเราดึงขึ้นอ่ะมันจะเป็น manual นะแต่เวลากดลงอ่ะมันกดเป็นไฟฟ้านะครับนะเป็น manual นะแต่เวลาลงกดเป็นไฟฟ้านะอันนี้คือเป็นเดิมๆของเขาเดี๋ยวจะงงกันส่วนข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็นเบาะ7ที่นั่งใช่ไหมเบาะเนี่ยบอกเลยว่าเบามากนะครับผมนี่แค่กดลงปุ๊บใช่ไหมดึงมาได้เลย แล้วก็ดึงสลักดึงขึ้นมาได้เลยนะครับขึ้นลงสะดวกพับง่ายเหมือน Fortuner เนอะใช่ไหมแต่ถ้าเรามีขนของเราก็แค่พับเบาะขึ้นไปนั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้เนาะและคันนี้ความสวยของเขาดูขอนิดนึงขอนิดนึงน็อตไม่เคยขยับสักจุดครับนะฝาท้ายนะปกติรถอย่างเงี้ยมันอันตรายตรงฝาท้ายที่สุดละเวลาคนตามหลังใช่ไหม เนี่ยอันนี้ไม่เคยขยับเลยน็อตไม่เคยขยับไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำว่ากันเถอะนะสกงสเกิร์ตรอบคันนี่เซ็นเซอร์รอบคันอันนี้ก็กล้องมองหลังเป็นแบบ built-in นะจ๊ะใครได้ไปโคตรคุ้ม Vellfire ปี 17 ตัวหน้า ZG Edition ไมล์แท้แค่120,000กับรถ8 ปีอะค่าตัวอยู่ที่1,680,000 บาทเท่านั้นเอง1.6 ล้าน6นะครับนะดูดิสภาพหน้าสวยๆหล่อๆกระจังหน้า2ชั้นทรงสปอร์ตนะแต่ถ้าเป็นเอาผ่านมันจะดูทรงแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่เราไม่ได้แก่นะเท่ๆอย่างนี้เอาไปเลยครับกระจังหน้า2ชั้นไฟหน้าเป็น LED หลอดโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะค่าตัวคุ้มค่าแน่นอนครับผมนะสภาพรถโคตรสวยอยากดูคันจริงไปที่ไหนมาที่นี่ครับผมดรีมคาร์รับรองได้เลยว่าคุณจะประทับใจกับคันนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ